แล้วมีการเช็ค
ครับลำดับต่อไปเป็นการแข่งขัน กีฬาเตะบอลสาธิต
ผู้หญิงเราก็มาแล้วฮะ
ในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมสโมสรตำรวจแข่งขันกับทีมสโมสรกองทัพบก
แต่ลง อย่างนั้นก็
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการและนักกีฬาลงสนามแข่งขันครับ รายชื่อนักกีฬาทีมสโมสรตำรวจ สิบเอกสรศักดิ์ เขาสิริ นางสาวสุดารัตน์ ทองโพธิ์ รายชื่อนักกีฬาทีมสโมสรกองทัพบก จ่าเอกทัดพงษ์เอกเจริญนางสาวสุภาวดีวงศ์คำจันทร์ คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
ครู่เดียวนะ
กรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์ภาสิทธิ์ศรีพิพัฒน์ กรรมการผู้ตัดสินอาจารย์อนุชาชุ่มเจริญ ผู้ช่วยผู้ตัดสินเรือตรีสวัสดิ์แสงภักดีเชิญแข่งขันครับ
ไป เล่น
ก็มาถึงคู่ชิงชนะเลิศนะฮะก็เป็นสโมสรตำรวจแล้วก็ กองทัพบกนะฮะ สมน้ำสมเนื้อเลยครับคู่นี้ ช่วงนี้อบอุ่นร่างกายอยู่นะครับ เสื้อสีขาวนะครับก็เป็น กองทัพบกนะฮะส่วนเสื้อสีเข้มนะครับมีลาย
โอ้เมื่อวานฝนตกพอดี
ก็เป็น
ฝนตกเล่นไม่ได้
ตำรวจนะฮะ
พอแดดร้อนก็แสบเท้า พัดผ้าจะเย็นๆ ลื่นมา
วันนี้ท่านนายกสมาคมนะครับและเลขาธิการสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยนะฮะก็มาเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬานะ
ครับจากน้องๆของเรานะครับเป็นคู่ชิงเหรียญนะครับคู่แรกและคู่เดียวของวันนะครับ เป็นน้องๆเยาวชนนะจากโรงเรียนนะครับขวามือเราคู่ตารางนะครับ เป็นทีม พี เอส ไอ เอส ครับและสายมือนะครับ เป็นทีม พี เค นะครับ
นักมวยคู่นี้ เป็นการแข่งขันใต้กติกา สมัครเล่นนะครับแต่เป็นแบบมืออาชีพ ชกกันหกยก เพราะฉะนั้นใช้เวลา ยกละสิบนาทีครับ ชั่วโมงพอดี มวยนะครับไหว้ครูด้วยครับกรรมการเรียกนักมวยไปขอถ่ายรูปหน่อย คู่นี้เป็นการพบกันกับระหว่าง มารุต สมคิดวงศ์หรือมารุตแก้วอิน พบกับ ณัฐวุฒิเช่นเอง หรือณัฐวุฒิสอสมพงศ์ ถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับ เคยเจอกันแล้วครับ แข่งมาหลายรอบวันนี้เป็น
ตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมลงสนามแล้วนะครับ
ใครชนะ
มาลุ้นเชียร์น้องๆนะครับ
เราก็ทีมงานต่อนะครับ
อีกหนึ่งคู่
อีกสองคือขออนุญาตครับ
เตะกระชับมิตรฮะระหว่าง พี เอส ไอ เอส นะครับ
ปี
และ วาย ทู เค ครับ
ใน
แมตช์นี้
ยี่สิบเดียวครับ
เอาละครับเริ่มการแข่งขันแล้วนะฮะ
โอ้มีประทับกันเรียบร้อยครับ
ของตะปบส่งก่อนนะลูกแรกเสิร์ฟหลุดออกไปนะฮะ
ผู้ที่ ชนะ
จะได้แก้ตัวในครั้งที่สองครับชุดที่หนึ่ง
คือ ทุก ดังนั้น นักมวยที่
ลูกนี้โอ้โดน
ได้
ออก เน็ตนะฮะกระดอนออกไปนะครับเป็นคะแนนของ
ขึ้น
กองทัพบกครับ
ทุกครั้งทุกคู่
นะครับเหยียบเส้นเหยียบเส้นเสิร์ฟนะฮะ
หรือแม้แต่เส้น
เสิร์ฟครั้งที่สองครับในคู่ที่สองเป็นไงฮะโอ้โหเป็นคะแนนของ
คือ
ตำรวจทันทีฮะลูกนี้เสิร์ฟออกไปฮะ ในเอสบอลครับลูกนี้ หนึ่งเท่ากันฮะ เสิร์ฟ ที่สามครั้งที่หนึ่งครับ เสิร์ฟออกไปครับ เอาละครับแบะมาเบาๆหวดเต็มรอบเลยครับลูกนี้โอ้โหตามไม่ทันครับ เนื่องจากพื้นที่ไม่อำนวยห้าขึ้นเต็มรอบนะ คะแนนนำไปเป็นสองต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟชุดที่สี่ ป่าสวยโอ้โห
ฟุตซอลหญิงของเรา
ตำรวจนำไปสามต่อหนึ่งครับเปลี่ยนส่งครับตำรวจส่งเปลี่ยนส่งก็จะเปลี่ยนรับไปด้วยนะฮะ
ลงทอง
คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะฮะ เสิร์ฟชุดที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งครับ
ผู้ซ้อม มวย
ครับเวลาซ้อมนะครับเอ่อหน้า
สุภารัตน์ทองโคตร
หรือ
นะครับ
มวย
ผู้หญิงก็เล่น ผู้หญิงก็เล่นฟุตซอลได้
อ้าวเสิร์ฟเสียสองครั้งแล้ว แม่เป็นแจกแต้มให้กับ กองทัพบกครับเสิร์ฟ
มาแล้ว
แม่เสิร์ฟติดเสียติดต่อกันสามลูกเลยนะฮะ
เมื่อสองเดือนที่แล้วน้ำหนักที่รู้มาวันนี้ เจ็ดสิบกิโลครับ
โยนมาสวยๆครับลูกนี้พี่ต้นตั้งไป
นอกจากเตะคู่พิเศษแล้วคนภาคพิเศษด้วย
หวดเปี้ยงหายไหมครับแม่เรียบร้อยครับ ในกองทัพบกตีตื้นขึ้นมาเป็นสามเท่ากันครับ
อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียง
ไม่รู้ว่าจะชก
เลี้ยงขึ้นไปครับ
ตำรวจจะได้เสิร์ฟชุดที่สามครั้งที่หนึ่งครับ หัวเสิร์ฟ
ไม่มีทีมไหนได้ประตูไป
สวยครับพี่ต้นตั้งมาสวยๆ
ระวังเลย
หวดเปี้ยงไปยังอยู่ครับไม่ตายครับตรงนี้ แปะยอดยังรับได้ครับดูเอาลูกนี้เรียบร้อยครับโต้กลับไปไม่ผ่านผู้เล่นคน
บอลไปครับ
ที่สองครับ
เลี้ยงขึ้นไปฮะได้ไหมออก
เสิร์ฟชุดที่สี่ครั้งที่หนึ่งครับ
เมื่อดูเสร็จแล้วของการกรรมการได้
เสิร์ฟหลุดออกไปครับจะได้เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่สอง
และก็ สวนเพชร
บอลไปครับ
คุณเล็กแน่นะครับ
ที่เป็นตะโกน
คะแนนสี่เท่ากันครับเปลี่ยนส่งมาเป็น กองทัพบกครับโดยพี่ต้นฮะ
ส่วนน้ำเงินนั่น
เสิร์ฟครั้งที่หนึ่ง
สองโรงไม้สองคน
เป็นไงครับลูกนี้เดดบอลนะครับจะได้เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งใหม่ครับ
สองคนนะครับ
เสิร์ฟหลุดออกไปครับจะได้เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่สอง เอาไปนิ่มๆครับลูกนี้ตั้งได้เปิดสวยครับลูกนี้ปวดเปี้ยงไปทันนะครับยังทันครับเอาละครับลูกนี้หยอดด้วยศีรษะเบาๆตั้งกลับมาโดดปาดหลุดออกไปครับเป็นคะแนนกองทัพบกครับ ห้าต่อสี่ครับ เสิร์ฟชุดที่สองครั้งที่หนึ่งครับ เสิร์ฟครั้งที่สองครับแก้ตัว แปรขวาแปรซ้ายหักโอ้ยลูกนี้ออกไปครับ
ที่นำ ตัว แต่มวยคู่นี้
เสิร์ฟชุดที่สามครั้งที่หนึ่งครับ First serve
เออ
ไปเบาๆครับลูกนี้แปะยอดเอาแล้วครับยังได้ลูกนี้ปาดลงไปเกี่ยวหลังเท้ากลับขึ้นมาครับ พอด้วยศีรษะเบาๆเปิดเข่าแปรกวาดต้นหัวเปี้ยงหายเลยครับลูกนี้โอ้โห อย่านั่งเพลินนะฮะอย่านั่งเพลินนะฮะ ถึงกับเมาหมัดได้เลยนะ ต้องขออภัยนะผู้เล่นขออภัยนะฮะ เป็นไงฮะ ตื่นเลยฮะตอนนี้ถึงกับตื่นเลยนะฮะ คุณต้นปลุกให้ตื่นเลยลูกนี้ ชุดที่สี่ครั้งที่หนึ่งครับ เปิดได้ครับ โอ้ยออกไปครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับก็เป็นกองทัพบกนำไปครับแปดต่อสี่ เปลี่ยนส่งแล้วก็เปลี่ยนรับครับเปลี่ยนคนเสิร์ฟแล้วก็เปลี่ยนคนรับ รอแป๊บนึงครับมีท่านผู้ชมเดินผ่านครับไม่เป็นไรครับ เสิร์ฟชุดที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งครับสวยงามเปิดซ้ายแปรขวา โอ้โหลูกนี้แปะสวยงามครับ เป็นคะแนนของกองทัพบกครับขึ้นนำไปเป็นเก้าต่อสี่ ตำรวจเสิร์ฟชุดที่สองครั้งที่หนึ่งครับ
ดูนะครับสำหรับผู้พิเศษของเรานะครับ
ครับ
ยกยกยกใช่ไหมครับ
ครั้งที่หนึ่งเสียไปครับจะได้แก้ตัวครั้งที่สองบอลใหม่ครับ
ส่วนคนนี้ก็ตามที่กติกาพิเศษ
เดี๋ยวจะเลยครับบอลไปได้นะครับพยายามจะส่งเข้าไปด้านใน
สวยมากครับตรงนี้แปะหยอดโอ้เป็นไงครับตรงนี้ล้ำแดนนะครับโอ้โหเป็นคะแนนของตำรวจนะฮะนิดเดียวครับไปนิ้วก้อยข้ามไปนิดเดียวครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะลองให้เห็นว่าในแบบมวยชั้นเต้นนั้น
ลูกแรกครับเสิร์ฟจะไม่เป็นผลนะแก้ตัวในครั้งที่สองครับ สโมสรตำรวจครับเสิร์ฟเอาโรยๆมาครับพินิจแปะ สวยๆตู้ครับลูกนี้โอ้โห สวยงามครับแต่กดไม่ลงครับพี่ต้นโอ้โหเป็นคะแนนของ สโมสรตำรวจทันทีนะ
ที่เรานะเชียร์
ต่อไปครับลูกนี้
เหนือกว่าใดๆอย่าไม่
จะได้แก้ตัวครั้งที่สองครับ
กองเชียร์สนุกมาก
เสิร์ฟตั้งเข่าลอยๆนะครับทีนี้แตะขวาลูกนี้แก้ตัวครับโอ้โหยังอยู่แม่ไม่ทันครับลูกนี้
เจ้าเสียสอง
แม่หัวได้รุนแรงเหลือเกินนำไปเป็นสิบต่อหกครับ
เปิดเปิด เปิด
ไหว้ครูเราใช้ในการ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็น
สนาม
พี่นิดนะครับเสิร์ฟ
ใน ยก
สองสาม
ยกยก
ชุดที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งครับ
เจ้าเสียงหรือแขกเฉิดจ้าเนี่ย
เสิร์ฟสวยครับตั้งสวยแตะหยอดเบาๆครับเอาแล้วครับลูกนี้แตะไป
จับได้เลย
รับได้ครับเข่าแต่โอ้ยบางเกินไป แม่ลูกนี้น้ำหนักไม่ได้ครับ ก็เป็นแต้มสุดท้ายแล้วล่ะครับตอนนี้ในเซตที่หนึ่งนำไปสิบเอ็ดต่อหกครับ
เลย
เสิร์ฟดีครับลูกนี้ หมุนใส่เลยครับลูกนี้สวยงามนะครับเอาแล้วครับ ตีตื้นขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟชุดที่สองครั้งที่หนึ่งครับ
อ่ะนักกีฬาเข้าไป เอาเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวได้เลย
พี่ต้นไปรับที่บันไดเลยนะครับรู้ทาง
เดี๋ยวน้ำไปเดี๋ยวน้ำไป
เสิร์ฟ หลุดออกไปครับพี่ต้นไปรอข้างบนเลยก็ได้นะ รอสนามตะกร้อเลยนะ ที่สองครับ หยอดสวยๆครับลูกนี้พี่ต้นดึงกลับมาโอ้โห
โอ้
โอ้โหตกพื้นก่อนครับลูกนี้เนียนมากครับ ตำรวจตีตื้นมาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดครับ
ในการแข่งขัน นักมวยไทยอ้วน
จุดสุดท้ายเป็นยังไงครับ
ด้วยครับ
เปิดดีครับ เอาครับลูกนี้พี่ต้นตั้งมา
ยก
ไปยังไปพักอกเอาละครับลูกนี้เป็นไงครับหยอดออกไปครับแม่ ก็เป็นว่าในเซตที่หนึ่งครับ
อ่านักกีฬาในช่วงหลังนะครับ
กองทัพบกชนะ ตำรวจไปด้วยคะแนนสิบสองต่อแปดครับพักโฆษณาสักครู่เดียวครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับ
พีทีได้แต้ม
สโมสรตำรวจจะส่งลูกก่อนเลยนะครับ
นี่ตอนนี้คือกลัวกองเชียร์
ในชุดที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งครับ
หนึ่งเท่า
หวดยาวๆครับลูกนี้สวยงามยังรับได้นะฮะลูกนี้ หวดกลับขึ้นไปที่ต้นโอ้โหเหนียวแน่นฮะลูกนี้
ออก
ทีนี้ทำไงครับหยอดเบาๆครับ
ดีดีได้แต้มส่งครับ
สวยงามเอาละครับเล่นลูกอะไรครับยืนท่านี้พักอกครับเอาละครับ ลูกนี้เต็มไหมครับโอ้โห
สองหนึ่ง
แม่ เป็นเอ็กบอลนะครับเป็นเอ็กบอลนะครับ
ดี
โดนปลายท่อนะฮะนิดเดียวเท่านั้นครับ
พีเอได้แต้ม
เตะของจากทีครับชนะเลย
ก็ยัง ศูนย์ศูนย์อยู่ครับจะได้เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งใหม่ครับ
สองเท่า
เสิร์ฟสวยงามครับแต่ก็ยังรับได้ยืนหวดเลยครับต้นลูกนี้ยังเกี่ยวได้ครับ ต้องแก้ไขแล้วครับลูกนี้เป็นยังไงครับ
โอ้ยเรียบร้อย
ดี
ออกโอ้โหโดน ออกเน็ตครับกระดอนออกไปครับเป็นคะแนนของ
พีทีเอได้แต้ม
กองทัพบกครับ ชุดที่สองครั้งที่หนึ่งครับของสโมสรตำรวจครับ
สองสาม
สองต่อสามครับตามหนึ่งลูกครับทีบี
เสิร์ฟหวดเข้าไปลูกนี้ออกไปครับจะได้เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่สอง
ออก พีทีเอได้แต้มเป็นส่งครับ
เสิร์ฟพีเอจะเป็นฝ่าย
สี่สอง
เป็นยกสอง
เอาละครับเอาคืนนะครับเตะกันทางบันไดบ้างแล้ว แหมพี่ต้นนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ได้ดีครับ
เหนียวแน่น
ลูกนี้
หนักแน่น
ดี
เจ้าเล่ห์ควายรวมอยู่ในคนคนเดียวเลยฮะ
พีเอได้แต้ม
เปิดหลุดออกไปครับชุดที่สามครั้งที่สองครับได้แก้ตัวอยู่
ห้าสอง
เอาชัวร์แล้วครับ
ก็รอนักมวยสักครู่เดียวครับ
อีพีต้นฟาดไปแล้วนะครับจะเล่น
ให้ดูในนี้หน่อย
ดื่มเตะแล้วครับลูกนี้โอ้ย
ออก
แม่กระดอนสูงขึ้นไปที่ยอดไม้นะฮะ
พีเอได้แต้ม
อันนั้น อมเที่ยนะ
ตัวเตะสูงสุดฮะยอดไม้เลย
หก สอง
หกต่อสอง
ชุดสุดท้ายครับชุดที่สี่ครั้งที่หนึ่งครับในการเสิร์ฟของสโมสรตำรวจครับ
คนชายนะหรือมังคอน
รับอยู่ครับตอนนี้พี่ต้นโดดหวดเลยครับพักอกอยู่นะครับ
พีเอได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ
เอาครับเคาะไปเบาๆออกไปครับเป็นคะแนนของ โอ้โหน้ำโด่งนะครับ สี่ศูนย์ เลยครับ
สองเจ็ด
กองทัพบก
สองต่อเจ็ด
มาเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างครับดู ตำรวจจะเป็นยังไงครับเอาคืนได้สี่แต้มไหม
พีทีเอได้แต้ม
เสิร์ฟไปครั้งที่หนึ่งเสียนะครับจะต้องได้เสิร์ฟแก้ตัวครั้งที่สองในชุดที่หนึ่งนะครับ
สองแปด
แต่ได้ดีครับพีเอยกขึ้นมาแล้วแล้วสาม
การเสิร์ฟแต่ละครั้งจะเสิร์ฟฝ่ายละสี่ชุดนะครับ
พีบีได้แต้ม
ว่างครับ
เพื่อให้เกิดสี่คะแนนแล้วจะได้เปลี่ยนส่งนะครับ ลูกนี้เป็นไงครับโอ้โหเดาทางถูกด้วยครับลูกนี้ไกลหน่อยเอาไงครับ
สามแปด
ปาดโอ้โห ออกไปครับ แหมเสียดายไปชิงแชมป์โลกพลาดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ปั่นลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะครับ
ดี
แต่ของ
เอได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
แบบที่หนึ่งครับ เสิร์ฟหลุดออกไป
ใจเย็นครับใจเย็นครับโปรโมเตอร์ครับ
เก้า สาม
โอ้โห
เก้าต่อสาม
นี่
ชุดที่สอง
ต่อเสิร์ฟ
พีทีบีได้แต้ม
ครั้งที่สองครับเสิร์ฟเบาครับลูกนี้ แม่หลอกด้วยจังหวะครับทันไม่ทันครับลูกนี้
เก้าสี่
รับไป โอ้โหสวยงามครับลูกนี้งงเลยฮะลูกนี้ แม่ลงไปแล้วสึกรู้กรรมนะครับโอ้
พีบีได้แต้ม
โห แม่งงกันทั้งสนามกับลูกนี้ โอ้โห
เก้าห้า
บอกแล้วจอมเจ้าเล่ห์อยู่ในคนคนเดียวนะครับ
ดูมวยครับ
แม่ เสิร์ฟครั้งแรกหลุดออกไปอีกแล้วครับจะได้เสิร์ฟแก้ตัวครั้งที่สอง
พีทีได้แต้มเป็นส่งครับ
น้องต่าง
ตรงนี้เสิร์ฟเอาชัวร์ครับเบาๆเอาครับจะเอาเงินนะครับตำรวจหัวเปี้ยงไปครับมีต้นรับอยู่แต่ว่าโอ้โห
หก เก้า
แม่หลุดออกไปครับโดนกิ่งไม้
โอ้เรียบร้อยเลย
เอาคืนทันทีครับตำรวจ
พีเอได้แต้ม
ได้เห็นสาธิตเรื่องของการ บุกแทง
เปลี่ยนเส้นเสิร์ฟนะครับตรงนี้ผู้ตัดสินการป้อ
หก สิบ
มีเสิร์ฟครั้งที่สองครับ เสิร์ฟด้วยเข่าลอยๆลงไหมสวยงามครับ
ดี
ลูกนี้พักอกเบาๆเกี่ยวหลุดออกมาได้ครับสวยงาม
พีเอได้แต้ม
เพาะด้วยศีรษะเกี่ยวออกมาครับ ดึงด้วยไหล่โอ้โหอย่าหยอดครับลูกนี้ แม่ไม่ข้ามครับ เป็นคะแนนของ
หก
กองทัพบกครับนำไปเป็นหกต่อสองครับต้องเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับเป็นตำรวจเสิร์ฟชุดที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งครับ
สิบเอ็ด ออก
เสิร์ฟหลุดออกไปครับจะได้เสิร์ฟแก้ตัวครั้งที่สอง
พีทีเอได้แต้มเป็นสองครับ
ขอไปศีรษะเบาๆครับเป็นต้นลากมาพี่นิดเตะโอ้ย
สิบสอง หก
แม่ทิ้งหัวเร็วไปหน่อยครับมุดเน็ตเลยนะลูกนี้ ขอบอลสำรองนะฮะรอแป๊บนึงครับบอลเราก็จะหมดแล้วนะฮะหมดคลังแล้ว
ติดบล็อกครับ
พีทีเอได้แต้ม
อย่าให้บอลรั่วบอลแตกนะฮะ
บล็อกออก
สิบสอง
สวยงามครับ
เจ็ด
โอ้ยอีกแล้วครับเหมือนเดิมเลยครับโดน ไม่ผ่านเน็ตครับ
พีทีเอได้แต้ม
ตามมาใกล้ๆแล้วครับสี่ต่อหกครับ
ที่น้อง
ตำรวจ
ออก
จะได้เสิร์ฟชุดที่สาม
สิบสามเจ็ด
ชุดที่สามครั้งที่หนึ่งเอาเป็นต้นแปรขวาแปรซ้าย โอ้ลูกนี้เป็นไงครับเอสบอลนะ จะได้เสิร์ฟครั้งที่หนึ่งใหม่ครับในชุดที่สาม
พีทีได้แต้มเป็นสองครับ
แรกของคุณดี
บอกไปครับจะได้แก้ตัวในครั้งที่สองครับ ยังเป็นการเสิร์ฟในชุดที่สามอยู่นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ
แปด สิบสาม
หัวเปียกไปเอาออกอีกครับลูกนี้
น้องบิ๊ก
โอ้โห ตามมาแล้วครับห้าต่อหกครับเป็นการเสิร์ฟชุดที่สี่ครั้งที่หนึ่งของสโมสรตำรวจครับ
พีเอได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับพี่ต้นแปรขวาแปรซ้ายมีนิดปาดมาเอาแล้วครับยังเกี่ยวอยู่หยอดนะครับลูกนี้โอ้โห
แปด สิบสี่
แปดต่อสิบสี่
แม่ขาค้างบนโต๊ะนะฮะลูกนี้ โอ้โหเป็นคะแนนของ
พีทีเอได้แต้ม
กองทัพบกครับเป็นนำไปเป็นเจ็ดต่อห้าเปลี่ยนเสิร์ฟครับกองทัพบกจะได้เสิร์ฟชุดที่หนึ่ง
แปด สิบห้า
ครั้งที่หนึ่งครับ
พี บีเอได้แต้มเป็นส่งครับ
ลูกนี้กระถำเตะยังเกี่ยวอยู่หลังเท้านิ่มๆครับแล้วแปรซ้ายมาน้ำหนักเป็นไงครับโอ้โหตั้งขึ้นมา
สิบหก
หยอดนะครับโอ้โห
แปด
ให้น้ำหนักบางเกินไปครับโอ้โหไปหยอดให้สนิทเอาตายเลยทีเดียวครับ
ออก พี บีได้แต้ม
แปดต่อห้าครับกองทัพบกนำครับเสิร์ฟชุดที่สองครั้งที่หนึ่ง
สิบหก
ปั่นมาง่ายๆครับเอาครับลูกนี้เตะยังได้อยู่ครับพี่ต้น
เก้า
ตั้งเข่ามาครับเอาละครับหยอดเบาๆเอาละครับลูกนี้
ดี
หัวซ้ายเฉียงไปนู่นเลยครับแม่สวยงามครับรับไม่ได้ครับ
พีได้แต้ม
ก็เป็นคะแนนของ สโมสรตำรวจนะฮะ
สิบหก
หกต่อแปดครับ
สิบ
เป็นต้นนะครับกองทัพบกนะครับจะได้เสิร์ฟชุดที่สาม
พี
ครั้งที่หนึ่งครับ
บีได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ
สวยงามครับ ดูครับลูกนี้ ยังทันครับ
สิบเอ็ด
โอ้ลูกนี้เป็นไงครับเป็นคะแนนของ
สิบหก
หกโอ้ยังไล่ทัน
ตำรวจนะฮะ
สี่ลูก
ตามหลังมาเจ็ดต่อแปดครับเสิร์ฟชุดที่สี่ครั้งที่หนึ่งของกองทัพบกนะฮะ
ดี พีเอได้แต้ม
เตะหมายเลขห้านี่นะธรรมดาเลย
ลูกนี้เกี่ยวอยู่ครับเอาแล้วพี่ต้นไล่สุดขีดระวังทางครับยังได้อยู่ครับโอ้โห
สิบเอ็ด สิบเจ็ด
ลูกนี้แม่พี่ต้นบอกเสียดายนะครับอุตส่าห์ตามมาตั้งแต่ โอ้สุดสนามเลยครับ
พีบีเอได้แต้ม
มาแปดเท่ากันครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นของสโมสรตำรวจครับ
สิบ
เสิร์ฟชุดที่หนึ่งครับครั้งที่หนึ่ง
เอ็ด สิบแปด
ลูกที่หนึ่งไม่สำเร็จครับ
ออก
จะได้เสิร์ฟครั้งที่สองครับแก้ตัว
พีบีได้แต้มเป็นส่งครับ สิบแปดสิบสอง
ตั้งด้วยเข่าลอยๆไปครับทีนี้เปิดเข่าแปะขวาลูกนี้พี่ต้นปวดเปี้ยงครับโอ้โหที่เก่าเวลาเดิมนะครับ
พีบีได้แต้ม
ไปทางบันไดเลยครับรู้ว่าตามไม่ทันแน่นอนเป็นคะแนนของ
สิบแปด สิบสาม
กองทัพบกครับ
เปลี่ยนไหนจับบอลขึ้นไป
นำไปเป็นเก้าต่อแปดครับเป็นการเสิร์ฟชุดที่สองครั้งที่หนึ่งของสโมสรตำรวจ
ดี พีบีได้แต้ม
ยังไม่หมดเวลาให้ยังไม่หมดเวลานะผมมวยฮะ ยกที่สอง
ดีครับ
สิบแปดสิบสี่
ที่สองโอ้ยหล่นไปครับ เป็นคะแนนของตำรวจครับเก้าเท่ากันครับ ชุดที่สามครั้งที่หนึ่งครับ
ดี
ไว้
พีบีเอได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห ยุโรปก็ยุโรปนะครับเจอไทยแลนด์สไตล์นี่
สิบสี่สิบเก้า
เจอกันสัปดาห์หน้าเลยครับชิงแชมป์โลกที่ประเทศเยอรมนีครับที่เห็นกันชุดนี้นะครับ
ออก
ที่จะไปชิงแชมป์โลก
พีบีเอได้แต้ม อีกแต้มในเกม
บอลไทยก็จะเปิดตลาดแล้วนะครับ
สิบสี่ยี่สิบ
สวยโอ้ให้เอ
บี จี เอได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสี่เกมสนามครับ
ยังตามหลังอยู่เก้าต่อสิบครับเสิร์ฟชุดที่สี่นะครับครั้ง
ทั้งทีครับ
สุดท้าย
เปลี่ยนแดนครับ
ทีเอก็เอาชนะทีบีไปนะ
ตอนครับลูกนี้หวดเปี้ยงครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ
ไม่อยากเห็นเบอร์สิบลงในสนามแล้ว
แหม รุนแรงเหลือเกินครับนำไปสิบเอ็ดต่อเก้านะครับ
ในเซตที่หนึ่ง บีจีชนะยี่สิบเอ็ดสิบสี่นักกีฬาครับ
ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ อีกแต้มเดียวเกมนะครับ ในเซตที่หนึ่งและเซตที่สองนั้นเราจะเล่นเพียงสิบสองแต้มเท่านั้นนะครับ ทีนี้เสิร์ฟแม่ลูกแรกหลุดออกไปครับ เสิร์ฟครั้งที่สองครับในชุดที่หนึ่ง เสิร์ฟชุดนี้จะเป็นผลหรือไม่ครับ เอาละครับตำรวจเป็นยังไงลูกนี้หวดเปี้ยงโอ้ยออกไปครับก็เป็นนั้นว่า
คราวนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชายของเรา
สโมสรกองทัพบกครับชนะไปด้วยคะแนนสิบสองต่อเก้าในเซตที่สองครับแล้วก็สรุปผลการแข่งขัน ทีมกองทัพบกชนะสองต่อศูนย์เซตแล้วก็คว้าแชมป์ในกีฬาเทคบอลสาธิตขอเสียงปรบมือให้ผู้ตัดสินและนักกีฬาทั้งสองทีมครับ สำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับก็จบสิ้นลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณท่านนายกสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทย และก็ท่านเลขาธิ เลขาสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยครับผู้นำทัพนักกีฬาไทยสู่การแข่งขัน
เซตที่สอง บีจี
ชิงแชมป์โลก
ลงสนาม
นะครับในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณมากครับ
เปิดหน้าได้ด้วย
ส่วนนักเตะทั้งสองทีมนะฮะลงไปวอร์มในสนามได้เลยนะครับ
ความพร้อมเริ่มเริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ครับ สอง